พูดถึงภาพยนตร์กันหน่อยนะครับ เวลาเราดูภาพยนตร์ไซไฟต่างประเทศ เราจะเห็นว่ามี special effect ต่างๆ โอ้โห มันดูแบบล้ำสมัยอลังการ
ครับ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจริงๆ คนไทยก็มีความสามารถทัดเทียมกับต่างชาติเช่นเดียวกัน วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนไทย เคยไปเรียนอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วเขามีความสามารถในการทำ Special Effect เอฟเฟกต์ต่างๆ CG ต่างๆ ออกมาได้ เหมือนกับต่างชาติ เหมือนกับระดับฮอลลีวูดเลย ตอนนี้เขาอยู่ที่เมืองไทยแล้วเขาเปิดคอร์สออนไลน์ สอนให้กับคนที่สนใจเข้าไปเรียนรู้อีกด้วย ติดตามพร้อมกันครับ
ผมชื่อนิพันธ์เจ้าเจริญพรนะครับ ปัจจุบันทำงานเกี่ยวกับด้านผลิตสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์นะครับ มิวสิกวิดีโอ โฆษณา แล้วก็วิดีโอต่างๆด้วย ผมเนี่ยจะค่อนข้างเน้นเฉพาะด้านนะครับ ไปด้านของ Visual Effects นะครับ และนอกเหนือจากนั้นก็ผมก็เป็นผู้กำกับอิสระ และอีกส่วนหนึ่งก็คือผมเป็นอาจารย์พิเศษนะครับ อาจารย์สอนพิเศษในมหาวิทยาลัยในเชียงใหม่ เป็นเจ้าของ Channel นะครับ ผม Channel YouTube นั่นเองนะครับ ชื่อว่านิพันธ์ Art of Media นะครับ จะเป็น Channel ที่สอนเกี่ยวกับการทำ Effects ต่างๆนะครับ งานด้าน Visual Effects นั่นเอง คือจริงๆแล้วเนี่ย Channel เนี่ยก็เปิดมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ ก็สิบกว่าปีแล้ว ผมน่าจะเป็นเหมือนรุ่นแรกๆเลยครับ ที่ ผลิตสื่อการสอนเกี่ยวกับงานด้าน Visual Effects แบบจริงจัง แล้วก็แบบที่ให้ข้อมูลแบบฟรีๆเลย ซึ่งจริงๆก็ทำให้ผมได้เห็นว่าก็มีคนให้ความสนใจอยากศึกษาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เยอะเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมสอนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สอนแบบเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ สามารถติดตามทำตามได้แบบง่ายๆนะครับ แม้ว่าตัวเอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้ง่ายก็ตาม แต่ว่าก็เป็นอะไรที่เราสามารถศึกษาได้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถถามได้ด้วยนะครับ ก็จะมีช่องคอมเมนต์หรือว่าสามารถทักเข้าไปในแชทนิพันธ์สตูดิโอแฟนเพจก็ได้นะครับ เราก็ยินดีที่จะตอบคำถามเหล่านั้นให้ด้วย ผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นทางด้านภาพยนตร์สั้นนะครับ ก็จะเป็นภาพยนตร์ที่ใช้ในการประกวดบ้างนะครับ ก็คือเรื่อง The Deepest นะครับ ลึกสุดห้วง
Why did we leave the earth?
ตัวต่อมาก็น่าจะเป็นเรื่อง Silence of the Dusk นะครับ เป็นภาพยนตร์ยาวเรื่องแรกนะครับ ที่ฉายในระบบโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยนะครับ
Can you hear it? But something behind it.
แล้วก็ผลงานล่าสุดนะครับ ก็คือผลงานที่ชื่อเรื่องว่า Soul Prison นะครับ หรือว่าพันธนาการนั่นเอง เป็นภาพยนตร์ยาวเรื่องหนึ่งครับ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลัง ตระเวนไปต่างประเทศอยู่นะครับ
ถ้าพี่ได้ทำงานดีๆนะ พี่จะพาเราไปรักษาให้หาย พี่สัญญา
แม่ไม่รู้ว่าลูกเป็นใครอีกต่อไปแล้ว
เอาจริงๆ คือผมก็ไม่ได้เรียนจบมาด้านนี้นะครับ คือไม่ได้เรียนด้านนี้เลยนะครับ ผมจบ high school จากอเมริกานะครับ สาย Fine Art นะครับ หรือว่าคล้ายๆกับวิจิตรศิลป์ผนวกกันกับเทคโนโลยีศิลปกรรมนะครับ ก็จะเป็นผลิตสื่อศิลปะทั่วๆไปนะครับ คือวาดรูประบายสีนะครับ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนชอบดูภาพยนตร์นะครับ ตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ผมก็มีความสนใจว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไง จนมาถึงตอนที่ได้เรียนรู้โปรแกรม After Effects เพิ่มเติมด้วยตัวเอง ผมเริ่มทำคลิปสั้นๆ แล้วก็ลง YouTube แล้วก็มีคนสนใจนะครับว่าเฮ้ยอยากเรียนรู้ว่าเอ้ยคลิปแบบนี้เอฟเฟกต์แบบนี้มันทำยังไง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำคลิปตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีจากหลายๆ คนจากคนดูด้วยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ยังทำคลิปสอนอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าพูดถึงทางด้านของผู้ปกครองหรือว่าพ่อกับแม่บางคนอาจจะมองว่าเอาตรงๆเลยอาจจะหางานยากนะครับ ซึ่งยอมรับจริงๆก็อาจจะใช่ในส่วนหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับลูกๆด้วยนะครับว่าเขามีใจรักทางด้านนั้นจริงหรือเปล่า และเขาสามารถทำได้ดีจริงหรือเปล่านะครับ งานสายด้านนี้ก็ยังเป็นที่ต้องการในตลาด และในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยก็สามารถต่อยอดได้มากมายนะครับ รวมไปถึงการทำงานในต่างประเทศด้วย ดังนั้นก็อยากจะเป็น อีก ความเห็นหนึ่งนะครับที่อยากจะสะท้อนให้กับผู้ปกครองหรือว่าพ่อกับแม่นะครับได้รู้แล้วก็ได้ทราบเหมือนกันครับว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถเป็นได้เป็นไปได้จริง คือผมอยากที่จะเป็นอีกแรงผลักดันหนึ่งนะครับที่ทำให้เยาวชนหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยได้ในต่อไปด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับที่บอกไว้ข้างต้นก็คือผมสอนเป็นอาจารย์พิเศษสอนในมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยการสอนแบบออนไลน์หรือว่าสอนโดยใช้ tutorial เผยแพร่ใน YouTube เนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราสามารถ เข้าไปถึงกลุ่มคนได้มากขึ้น และคนก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
น่าชื่นชมคนไทยนะครับที่ไปไกลระดับโลกนะครับ ภาพยนตร์ต่างๆที่เราอาจจะได้รับชมกันเวลาไปดูในโรงภาพยนตร์ เราอาจจะไม่ทันสังเกตหรือบางครั้งไม่รู้
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เห็นเครดิตท้าย
ครับ
เวลาตอนเครดิตวิ่งปุ๊บมันจะมีชื่อคนไทยที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นความภาคภูมิใจนะแล้วก็ถ้ามีความสามารถในการที่จะพัฒนาเรื่องของภาพยนตร์วงการภาพยนตร์ในบ้านเราเองด้วยเนี่ย
อืม ครับ
มันก็อาจจะทำให้ภาพยนตร์เปลี่ยนโฉมหน้าไปได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่จริงๆต้องนำเสนอแบบนี้คือคุณพ่อคุณแม่ที่ดูรายการ
อืม
ครับ
เราอยู่เนี่ยบางทีอาจจะยังไม่เข้าใจในโลกยุคปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งพวกนี้มันมีบทบาทนะครับแล้วมันทำเงินได้เยอะมากคุณผู้ชมลองคิดอย่างนี้ดีแค่ไหนถ้าเกิดสมมุติว่าลูกของเราไม่ต้องออกจากบ้านไปทำงานแต่งานที่ลูกเราทำสามารถทำที่บ้านได้
อืม ครับ
ลงมากินข้าวกับเราได้แล้วได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะ
อ่
อืม
เป็นพวกเนี้ย
า
specialist ด้านเนี้ย
ใช่ค่ะบางทีคำถามบางอย่างต้องเปลี่ยนนะเช่นแบบเอ๊ะทำไมไม่ออกไปทำงานข้าง
ใช่
เออ
นอกล่ะจริงๆคือใครจะไปรู้หลายๆคนทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ
ใช่